กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของเพื่อนรักหักขาหนึ่งให้ไม่ใช่นะอันนั้นมันยาบ้าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันเพื่อนหากพูดถึงคำว่าเพื่อนผมนึกถึงเพลงโลโซอยู่เพลงหนึ่งนั่นก็คือเพลงเราและนายเดี๋ยวผมจะร้องให้เพื่อนสดับรับฟังสักหนึ่งท่อนกันเพื่อนเนื้อหามันค่อนข้างกินใจสำหรับเพลงนี้กันเพื่อน จากจากจากจูนเสียงนิดนึง <coughs> จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายันเนี่ยไม่ใช่นะครับอันนี้มันสัญญาเมื่อสายันของสันติดวงสว่างเออร้องทำไมคนละเรื่องคนละราวนะครับมีผู้ชายสองคนกันเพื่อนเขาเป็น buddy กันเขาเป็นเพื่อนกันคนแรกชื่อว่าโกเบงคนที่สองชื่อว่ากำนันเปียกหรือว่ากำนันแฉะให้ไม่ใช่นะครับกำนันเปียกกันเพื่อนสองคนนี้ทำธุรกิจร่วมกันกันเพื่อนเคยรบมาด้วยกันเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมามาเปิดตลาดด้วยกันแรกๆก็ดีกันเพื่อนเป็นเพื่อนกันแบ่งปันกันแต่ระยะหลังมาผลประโยชน์ไม่ลงตัวกันเพื่อนหลังจากนั้นนะโกเบงกับตัวของกำนันเปียกเขาก็แตกหักกันกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดตัวของกำนันเปียกก็เลยแยกตัวไปเปิดตลาดเองประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ตัวของกำนันเปียกดันไปเปิดตลาดใกล้ๆกับตลาดของโกเบงกันเพื่อนตลาดที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตลาดที่เคยร่วมฝ่าฟันกันมาดันไปแยกตัวแล้วไปเปิดใหม่ติดติดกันลักษณะแบบนี้มันเหมือนการหยามเกียรติกันกันเพื่อนทีนี้การเปิดตลาดติดกันการหาแม่ค้าไปลงมันก็หายากกันเพื่อนอยู่ในพื้นที่เดียวกันตัวของกำนันเปียกก็เลยหยามหน้ากันเพื่อนเหมือนกับหยามศักดิ์ศรีตัวของโกเบงด้วยการมาที่ตลาดเก่ามาที่ตลาดเดิมแล้วก็มาชักชวนแม่ค้าคนเก่าคนเดิมไปขายที่ตลาดตัวเองไปขายที่ตลาดใหม่กันเพื่อนในขณะที่กำนันเปียกกำลังเดินชักชวนแม่ค้าอยู่ในตลาดของโกเบงโกเบงก็เข้ามาเตือนเข้ามาว่ากันเพื่อนบอกทำแบบนี้มันเกินไปหยามเกียรติกันเกินไปแต่ตัวของกำนันเปียกไม่ยอมกันเพื่อนเขาถือว่าเขาเคยบริหารตลาดแห่งนี้อยู่กันเพื่อนเขาก็เดินชักชวนแม่ค้าต่อโกเบงก็เลยเกิดความไม่พอใจกันเพื่อนหลังจากนั้นโกเบงก็ชักกระเจียวออกมาจ่อไปที่ร่องตูดของกำนันเปียกไงไม่ใช่นะครับยอกยอกหลังจากนั้นโกเบงก็ชักปืนขนาดจุดสี่ห้าออกมากันเพื่อนสาดไปที่ตัวของกำนันเปียกกันเพื่อนกำนันเปียกอาศัยความไวดุจดังปีศาจปัดปืนได้กันเพื่อนสองนัดแรกไม่โดนตัวของโกเบงไม่ลดลาวาศอกกันเพื่อนกดไปอีกสองนัดสองนัดสุดท้ายก็ไม่โดนกันเพื่อนกำนันเปียกปัดได้เหมือนเก่าเหมือนเคยแต่ประเด็นสำคัญมันไปโดนคนส่งน้ำแข็งกันเพื่อนก่อนหน้านั้นเขาส่งยาบ้าระยะหลังมายาบ้าราคาถูกเขาเลยมาส่งน้ำแข็งไงไม่ใช่นะยอกยอกหลังจากนั้นก็เกิดความชุลมุนวุ่นวายสุดท้ายท้ายสุดโกเบงกับกำนันเปียกก็แยกย้ายกันทิ้งไว้เพียงร่างของคนส่งน้ำแข็งกันเพื่อนร้องโอดครวญอยู่ในตลาดเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอชิบหายกูเกี่ยวอะไรนี่มายิงกูทำไมสุดท้ายท้ายสุดคนส่งน้ำแข็งก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลกันเพื่อนเรื่องราวของโกเบงเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดที่มีจุดแตกหักเรื่องผลประโยชน์กันเรื่องนี้จะมีที่มาที่ไปยังไง บทสรุปสุดท้ายตัวของโกเบงจะจบแบบไหนเขาจะติดคุกหรือไม่ตัวของกำนันเปียกจะออกมาพูดยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวนี้ให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวของเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเรื่องนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านลิโพให้ไม่ใช่นะลิพรกันเพื่อนบริเวณตลาดโกเบงบ้านพรกันเพื่อนตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตกันเพื่อนตลาดนี้เป็นตลาดใหญ่เป็นตลาดสดอยู่ในพื้นที่ตำบลศรีสุนทรกันเพื่อนก่อนหน้านั้นบริหารกันสองคนกันเพื่อนคนแรกก็คือนายมนัสก่อกิจเจริญอายุหกสิบแปดปีชาวบ้านจะเรียกว่าโกเบงกันเพื่อนคนที่สองก็คือนายกิติศักดิ์โสดรักษาอายุหกสิบสองปีหรือว่ากำนันเปียกกันเพื่อนตัวของกำนันเปียกเองนะครับเขาเป็นอดีตกำนันตำบลศรีสุนทรนี่แหละกันเพื่อนสองคนนี้เป็นเพื่อนรักกันกันเพื่อนเคยร่วมรบมาด้วยกันเคยช่วยเหลือกันกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดก็เลยมาเปิดตลาดด้วยกันนั่นก็คือตลาดโกเบงบ้านพรกันเพื่อนแรกๆก็รักกันดีกันเพื่อนเจอหนุ่มเศรษฐี ทิ้งพี่ให้น้ำตาร่วงให้ไม่ใช่คู่เกกันเพื่อนจะเข้าเพลงอย่างเดียวแรกๆก็รักกันดีคอยแบ่งผลประโยชน์กันกันเพื่อนมันไม่มีปัญหาทีนี้พออยู่ไปอยู่มาตลาดมันเริ่มใหญ่ผลประโยชน์มันเริ่มเยอะสองคนนี้ก็เริ่มมีปัญหากันกันเพื่อนเริ่มแบ่งสมัครพรรคพวกกันคอยดูแลตลาดกันคอยหาผลประโยชน์ในตลาดกันเพื่อนตอนแรกอะไรก็ยอมเนื่องจากว่าเป็นเพื่อนกันกันเพื่อนเองเจ็ดสิบค่าสามสิบก็ไม่เป็นไรเองหกสิบค่าสี่สิบก็ไม่ว่ากันแต่หลังๆมามักหารกันไม่ลงตัวกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดสองคนนี้ก็เลยแตกหักกันกันเพื่อนจากเพื่อนรักกลายเป็นเพื่อนแค้นกันเพื่อนการแตกหักครั้งนี้ก็ไม่ได้มีการลงไม้ลงมือหรือว่าทำร้ายกันแต่ประการใดเลิกลากันด้วยดีกันเพื่อนสองคนนี้ต่างคนต่างไปต่างคนต่างเดินกันเพื่อนหลังจากนั้นนะตัวของกำนันเปียกหลังจากแตกหักกับตัวของโกเบงเขาก็เลยตัดสินใจไปเปิดตลาดใหม่ชื่อว่าตลาดบ้านพรกันเพื่อนซึ่งไม่มีคำว่าโกเบงนำหน้าและประเด็นสำคัญตลาดใหม่ของกำนันเปียกอยู่ห่างจากตลาดเก่าของโกเบงประมาณหนึ่งกิโลกันเพื่อนอยู่ในพื้นที่เดียวกันตำบลเดียวกันเปิดแข่งกันไปเลยกันเพื่อนแถมกำหนดเปิดปิดขายของในตลาดตัวของกำนันเปียกยังเลือกวันเดียวกันอีกต่างหากนั่นก็คือจันทร์พุธศุกร์กันเพื่อนแทนที่กำนันเปียกจะเลี่ยงวันไปเปิดอังคารพฤหัสเสาร์ก็ได้แต่กำนันเปียกไม่ทำกันเพื่อนวัดกันไปเลยว่าใครจะอยู่ใครจะไปกันเพื่อนตลาดของกำนันเปียกมีกำหนดเปิดในอาทิตย์หน้ากันเพื่อนทีนี้ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้เนื่องจากว่าเปิดในพื้นที่เดียวกันห่างกันเพียงหนึ่งกิโลการหาแม่ค้าไปลงในตลาดตรงนี้มันมีปัญหากันเพื่อนแม่ค้าในแต่ละพื้นที่มันก็กลุ่มเดิมๆคนเดิมๆกันเพื่อนแถมมาเปิดวันเดียวกันตรงกันอีกต่างหากลักษณะแบบนี้แม่ค้าจะแบ่งไปยังไงกันเพื่อนคนหนึ่งก็รักคนหนึ่งก็อยู่กันมานานตรงนี้เองแม่ค้าก็ลำบากใจ ตัวของกำนันเปียกก็ไม่สามารถไปหาแม่ค้าใหม่มาลงที่ตลาดตัวเองได้ ตัวของกำนันเปียกก็เลยทำหยามใจโกเบงกันเพื่อน โดยการไปที่ตลาดของโกเบงที่ตัวเองเคยบริหาร แล้วก็ไปชักชวนแม่ค้าให้มาขายช่วยในตลาดใหม่ของตัวเองกันเพื่อน ไปสะกิดแม่ค้าเบาๆบอกเธอจ้าเธอจ๋าไปขายที่ตลาดฉันหน่อยฉันให้ขายฟรีเดือนสองเดือนก็ว่ากันไปกันเพื่อน โดยส่วนมากแล้วนะตลาดที่เปิดใหม่เขาจะให้แม่ค้าขายฟรี เพื่อเป็นการเรียกแม่ค้าเพื่อหาคนมาเดินกันเพื่อน ถ้าไม่มีแม่ค้ามาลงคนก็ไม่เดินกันเพื่อนเดินไปไม่รู้จะซื้ออะไร หลังจากกำนันเปียกเข้าไปในตลาดหลายครั้งหลายคราไปชักชวนแม่ค้าตัวของโกเบงได้แต่ยืนดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆไอ้ชิบหายไอ้เพื่อนรักมันหยามกันเกินไปแม้ว่าจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนแต่ตรงนี้มันทำเกินไปกันเพื่อน โกเบงได้แต่เฝ้ามองดูพฤติกรรมของกำนันเปียกกันเพื่อน จนในที่สุดความอดทนของคนเรามันมีขีดจำกัดกันเพื่อน ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเพื่อนช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกากว่าๆตรงนี้เองเกือบสองทุ่มกันเพื่อน ตัวของกำนันเปียกก็เข้าไปที่ตลาดเก่าตลาดเดิมนั่นก็คือตลาดโกเบงบ้านพรตลาดของโกเบงณปัจจุบันนี้ ตัวของกำนันเปียกไปชักชวนแม่ค้าอีกแล้วกันเพื่อน เนื่องจากว่ามันใกล้กำหนดเปิดตรงนี้เองต้องหาแม่ค้ามาลงที่ตลาดใหม่ของตัวเอง ไปสะกิดแม่ค้าคนนี้ทีพ่อค้าคนนู้นทีบอกไปลงตลาดฉันหน่อยฉันใกล้จะเปิดแล้ว ตรงนี้เองตัวของกำนันเปียกก็เดินทั่วตลาดกันเพื่อน จังหวะนั้นเองตัวของโกเบงเขาอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อน ตัดสินใจเดินไปเผชิญหน้ากับกำนันเปียกกันเพื่อน หลังจากนั้นอดีตเพื่อนรักสองคนนี้ก็เกิดการด่าว่ากันกันเพื่อน ตรงนี้เองเป็นการด่ากัน ตัวของโกเบงบอกว่ากำนันเปียกทำเกินไปหยามเกียรติกันเกินไปเดินมาในตลาดมาชักชวนแม่ค้าไปขายที่ตลาดใหม่ ซึ่งเป็นตลาดของตัวเองลักษณะแบบนี้มันไม่ให้เกียรติกัน ตัวของโกเบงเขาบอกกำนันเปียกแบบนี้กันเพื่อน แต่ตัวของกำนันเปียกหาได้สนใจไม่กันเพื่อน เดินไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังชักชวนแม่ค้าพ่อค้าเหมือนเก่าเหมือนเดิม ตัวของโกเบงก็เลยปรีเข้าไปเหมือนจะทำร้ายกันเพื่อน จังหวะนั้นเองนะครับตัวของกำนันเปียกเขาไม่ได้มาตัวเปล่าเล่าเปลือยกันเพื่อน เขามีเพื่อนเขามาด้วยประมาณ สามสี่ คนเป็นลูกน้องเขาเป็นทีมงานของเขา เมื่อเกิดการประทะกันแบบนี้ก็สนุกแล้วกันเพื่อน ตัวของโกเบงเองเขาก็มีสมัครพรรคพวกกันเพื่อน หลังจากนั้นก็เกิดการประทะเดือดกันของคนสองกลุ่มนี้กันเพื่อน เกิดการแลกหมัดแลกมวยแลกควยกันซักพากันเพื่อนไล่ตีกันนึกว่าวัยรุ่นตามรถแห่กันเพื่อนตีกันทั่วตลาด หลังจากนั้นก็มาหยุดที่บริเวณหน้าตลาดกันเพื่อน เกิดการประทะกันระหว่างโกเบงกับกำนันเปียก ตรงนี้เองตัวของโกเบงเหมือนจะเพียงพล้ำเหมือนจะพลาดท่ากันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดตัวของโกเบงก็เลยตัดสินใจใช้อาวุธหนักกันเพื่อนเป็นกระเจียวขนาด หกสิบห้า ของเขาควักออกมาจากเป้ากางเกงแล้วจ่อไปที่ตูดของกำนันเปียกให้ไม่ใจนับยอกยอกอำเล่นเฉยๆกันเพื่อน ตัวของโกเบงตัดสินใจชักปืนขนาดจุดสี่ห้าออกมาเป็นปืนกึ่ง automatic กันเพื่อนจ่อไปที่ร่างของกำนันเปียกซึ่งอยู่ในระยะประชันชิดกันเพื่อน ตอนนั้นกำลังชุลมุนชุลเกกันอยู่กันเพื่อน หลังจากนั้นตัวของโกเบงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อน กดไปแบบสองนัดเน้นๆกันเพื่อนเสียงดังสนั่นหวั่นไหวลั่นตลาดกันเลยทีเดียว เปรี้ยงเปรี้ยงนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของโกเบงกันเพื่อนจังหวะนั้นเองกำนันเปียกใช้ความไวดุจดังปีศาจกันเพื่อนเนื่องจากว่ามันอยู่ในระยะประชิดตัวกันเพื่อนตัวของกำนันเปียกปัดได้เฉยกันเพื่อนเอามือปัดปืนนึกว่าเสือดุสิตกันเพื่อนลักษณะเป็นการปัดปืนของโกเบงปัดออกไปทางอื่นกันเพื่อนโกเบงพลาดเป้าไปในสองนัดแรกหลังจากโกเบงพลาดไปในสองนัดแรกตัวของโกเบงก็ไม่ลดลาวาศอกกันเพื่อนกดไปอีกสองนัดเปรี้ยงเปรี้ยงเป็นเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนกระบอกเก่ากระบอกเดิมของโกเบงกันเพื่อนพุ่งตรงไปยังตัวของกำนันเปียกกันเพื่อนจังหวะนั้นเองตัวของกำนันเปียกก็ใช้ความไวดุจดังปีศาจเหมือนเก่าเหมือนเดิมปัดไปที่มือของโกเบงกันเพื่อนกระสุนสองนัดนี้ก็พลาดเป้าเหมือนเก่าเหมือนเดิมกันเพื่อนตัวของกำนันเปียกตะโกนดังลั่นตลาดบอกไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์เป็นเสียงนาคอมกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของกำนันเปียกไม่เป็นอะไรกระสุนไม่ระคายผิวกันเพื่อนแต่ทันทีที่สิ้นเสียงปืนสิ้นเสียงกำนันเปียกตะโกนลั่นตลาดกลายเป็นว่ามีคนตะโกนขึ้นมากันเพื่อนบอกไม่ได้แดกมึงหรอกแต่มาแดกกูนี่กันเพื่อนคนที่ตะโกนขึ้นมาคือคนส่งน้ำแข็งกันเพื่อนลูกกระสุนเจาะเขาที่บริเวณอกขวาของเขากันเพื่อนล้มทั้งยืนกันเลยทีเดียวคนส่งน้ำแข็งคนนี้กำลังเดินอยู่หน้าตลาดกันเพื่อนเขามีชื่อว่านายบุญรอดพันพลอายุห้าสิบปีกันเพื่อนกำลังจะเอาน้ำแข็งมาส่งแม่ค้าปรากฏว่าเดินมาทางวิถีกระสุนพอดีเจาะเข้าไปที่บริเวณหน้าอกกันเพื่อนล้มทั้งยืนหงายตึ้งกันเลยทีเดียวพร้อมกับเสียงตะโกนกันเพื่อนบอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงยิงกูทำไมกูเกี่ยวอะไรนี่นี่คือคำพูดสุดท้ายของบุญรอดกันเพื่อนตัวของบุญรอดได้แต่ร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวดหลังจากเหตุการณ์มันบานปลายหลังจากเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้มีคนถูกยิงมีคนบาดเจ็บชาวบ้านร้านตลาดที่เขาเดินเตะเตร่อยู่ในตลาดเดินเที่ยวตลาดตรงนี้เองก็เลยมาช่วยจับโกเบงและกำนันเปียกออกจากกันกันเพื่อนบอกพอพอพอตรงนี้จะมีคนตายเอากันเพื่อนหลังจากนั้นสองคนนี้ก็แยกย้ายกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันเพื่อนปล่อยร่างของบุญรอดนอนร้องโอดครวญอยู่หน้าตลาดกันเพื่อนไม่นานนักนะก็มีพลเมืองดีโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ถลางโทรแจ้งกู้ภัยกันเพื่อนผ่านไปไม่นานตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากู้ภัยก็มากันเพื่อนกู้ภัยก็มาทำประถมพยาบาลทำ ซี พี อาร์ ให้กับบุญรอดหลังจากนั้นก็พาบุญรอดไปที่โรงพยาบาลกันเพื่อนณขณะนี้บุญรอดปลอดภัยดีส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาเก็บข้อมูลมาเก็บพยานหลักฐานเป็นปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้าได้สี่ปลอกกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กลับโรงพักไปกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไปรวบรวมพยานหลักฐานแต่ยังไม่ทันออกหมายจับยังไม่ทันออกหมายเรียกปรากฏว่าในค่ำคืนนั้นเองช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มตัวของโกเบงเขาก็เข้าไปมอบตัวกันเพื่อนตัวของโกเบงเขาบอกว่าเขาทำไปเพราะป้องกันตัวกันเพื่อนเนื่องจากว่ามันเป็นการชุลมุนชุลเกมันเป็นการต่อยตีกันกันเพื่อนตัวของโกเบงเขาก็ไม่แน่ใจว่ากำนันเปียกมีอะไรมาหรือเปล่าอาจจะมีอาวุธหนักมาอาจจะมีปืนมาตรงนี้เองเขาก็เลยชักปืนออกมาก่อนกันเพื่อนก่อนมันจะยิงเราเรายิงมันก่อนตัวของโกเบงเขาคิดแบบนี้เขาก็เลยชักปืนออกมายิงกำนันเปียกกันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดตัวของกำนันเปียกไม่เป็นอะไรส่วนคนที่เป็นก็คือบุญรอดกันเพื่อนแม้ว่าโกเบงเขาจะอ้างแบบนี้บอกแบบนี้เหตุผลมันพอมีแต่ตรงนี้ตามหลักกฎหมายมันอ้างไม่ได้ สุดท้ายท้ายสุดโกเบงก็เลยถูกแจ้งข้อหาไปด้วยกันสามข้อหากันเพื่อนหนึ่งก็คือพกปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรกันเพื่อนอันนี้ถ้าเป็นปืนถูกกฎหมายจะเป็นโทษปรับแต่ถ้าผิดกฎหมายจะมีโทษตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีสองก็คือยิงปืนในที่สาธารณะอัตราโทษห้าปีข้อหาที่สามเป็นข้อหาใหญ่กันเพื่อนนั่นก็คือข้อหาพยายามฆ่ากันเพื่อนอัตราโทษสองในสามของคดีฆ่ากันเพื่อนนี่ก็คือสามข้อหาใหญ่ๆที่ตัวของโกเบงได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดตัวของโกเบงก็ประกันตัวออกไปไปต่อสู้คดีกันเอาในชั้นศาลกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวของโกเบงกับกำนันเปียกันเพื่อนสองคนนี้เป็น buddy กันเป็นเพื่อนกันแต่แตกหักกันด้วยผลประโยชน์แล้วแยกย้ายกันไปเติบโตพอเติบโตใกล้ๆกันกิ่งมันก็เลยเบียดกันกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นสัจธรรมกันเพื่อนไม่ว่าคนหรือสัตว์ไม่ว่าต้นไม้หรืออากาศถ้าอยู่ใกล้ๆกันแล้วมีผลประโยชน์ทับซ้อนกันมักจะหักกันกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของกำนันเปียกและโกเป๋งที่ผมนำมาสรุปให้เพื่อนฟังกันเพื่อนเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันเพื่อนนี่แหละครับจำไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจเพื่อนรักกันมากแค่ไหนเพื่อนสนิทกันมากแค่ไหนถ้าผลประโยชน์ไม่ลงตัวสุดท้ายท้ายสุดจากเพื่อนรักก็กลายเป็นเพื่อนแค้นกันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม